สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุขคนตอนนี้สาวแจ๊คกี้อยู่ที่บ้านพักหมอรำใจเกินร้อยนะครับพี่น้องมาหอดจอดถึงเรียบร้อยแล้วซ่อมไล่สดมือแรงปาดมาอดซ่อน คนไทยไม่ทิ้งกันจริง ๆ อันนี้พี่น้องเอ่อหมอลำใจเกินร้อย เพิ่นรับรับเปิดรับบริจาคแบบว่าสมัยสมทบทุนซอยเหลือ พี่น้องทางอีสานใต้นะคะ ไปมื้ออื่นหัวหน้าไปแต่ว่าสาวแจ๊คกี้บ่ได้ไปนำเพราะว่าสาวแจ๊คกี้ติดงานมีงานมื้ออื่นไลฟ์สดคือกันป๊าดพี่น้องคนไทยบ่ถิ่มกันอีหลีเบิ่งแหน่พุ่นน่ะอ่าเปิดรับบริจาคเป็นสิ่งของนะคะที่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ไม่ได้รับเป็นเงินนะครับเป็นสิ่งของพี่น้องผู้ใดอยากสมทบ หรือว่าอยากร่วมบุญนำหมอลำใจเกินร้อยก็เชิญเลยนะคะข้าวน้ำซ้ำปลาข้าวสารอาหารแห้งมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่อำนวยความสะดวกที่จะสามารถอ่าช่วยเหลือผู้อพยพได้นะคะป๊าดหลายอย่างแห้งคุณพระเอกตามาแล้วพุ่นน่ะ พี่น้องคะคาดว่า สวัสดีครับพระเอกตาครับโอ้ยพระเอกตาเอายังมานี่
ครับ เอาน้ำมาบริจาคน้ำเพิ่นครับ
โอ้เอาน้ำมาซอยกันน้ำเพิ่น
แต่ แมน อยู่ในนี้
สาวแจ๊กกี้ก็จะมาซอยอยู่แต่ว่าเดือกๆจังโอ้เดือกๆคนน่ะ
เดี๋ยวสั่งมาอีกอยู่อัน
บายๆจังสิไปหาซื้อซั่นเด้น้ำ
ครับ อันนี้มาแต่ร้อยเอ็ดครับ
มาแต่ร้อยเอ็ดพระเอกตาเพิ่นเอาน้ำมาแต่ร้อยเอ็ด
ครับแล้วก็สั่งไว้ในสารคามอีกเดี๋ยวเพิ่นเอามาส่งอีก
โอ้สั่งไว้อีก ฉันว่าคันสั่งหลายๆเพิ่นสิเอามาส่งอยู่เด้
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาสั่งเทื่อละห้าสิบแพ็คจังซี่เพิ่นก็ต้องมาส่งอยู่แล้ว
มันนั่นแล่นมาบ่ได้ แม่น จักหน่อยเพิ่นเอามาแล้ว
พี่น้องมีเบิดทุกอย่างข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องผ้าน้ำหมอกอนามัยขนมขนมยาพื้นบ้านป๊าดที่โธ่ถือว่าบุญเฮ็ดบุญครั้งยิ่งใหญ่เลยก็ได้เด้นี่พี่น้องซอยเหลือกันซุอย่างเอาไป สวัสดีจ้าแม่ ได้หยังกินจ้า
จ้ามากินข้าวตำบักหุ่งกับปิ้งไก่
ผู้เฝ้าตินี่
ยัง
ผู้เฝ้าหาพี่น้องมาอันสมทบมันบ่ป้านหมอนเหมือนกับมีตัวนี้พอหอกพอห่มมีเบิดซุอย่างซุแนว
มีหยังเอาไปเบิด
คาดว่าสิเต็มรถคันนี้บ่นี่
เต็ม
คอยว่าสิได้สองรถผู้ใดเอา
เอาไปให้มันลอยเอาไปสองรถ
เออคันว่ารถเอาไปสองรถคันมันบ่รถนี่เอาไปรถคันเดียว
เต็มพอดี
เต็มพอดี
มันหนักแล้วก็จะแบ่งใส่ข้าง
คิดว่าสิได้สองคันขอยว่า
มันนี่ก็สิเบิดมือมือว่านมือก้อนก็เบิดมือเด้
เพราะว่า เพราะมันหลายแห้งไหมแม่อืม
มือว่านเบิดมือเลยมือก้อนก็เบิดมือ
เออ
มือขึ้นนี่สามทุ่มมันยังไงนอน
ซ่อมได้จักหน่อยก่อนเบิดช่วงซ่อมของเจ้าของจังสิไป
มันจะได้มาคัดของ
สิไปเอามา
จะได้มาคัดปลากระป๋องอย่างออกจังแบงกันใส่กันมันพอ
โอ้
มันพอกันไปแต่ละจุดบ้างเถอะ
ป๊าดพี่น้องหลายอย่างหลายแนวอีหลีเด้อพี่น้องกานี่ล่ะน้ำใจคนไทย
มีสาดนอนหมอนหมุนนี่
เออ
น้ำมีปลากระป๋องพาน้ำไม่ ยาแก้ไขยายังมีเบิด
เออ มีเบิดสุอย่าง หลายหลากพี่น้องเอ้ย ในบุญน้ำกันสุขูสุคนทั้งพี่น้อง ผู้อยู่ทางบ้าน ผู้ใด
บักฟักบักแป้งบักแตงบักโม่ก็มีเบิด
มีเบิดสุอย่างว่าแต่เป็นของกินแล้วก็ของใส่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ได้เบิด
แต่ว่าเอารถจอดลงมาได้จังน้อยก็จอดมาถอยรถเขานี้ดิ
เออเออสิไปจอดโรงสีพุ่นล่ะเพราะว่าเขาสอบมีโรงสีแม่นบ่ ไล่อยู่พุ่น